ไหนหนูฝันว่ายังไงนะคะ
แล้วเนี่ยลุงกบบอกมาหัว มา หาหนูมาบอกหวย
อ๋อลุงกบมาบอกหวยหนูใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ
ลุงกบก็เคาะประตูใช่ไหม
ตอนหนู ค่ะ
เดี๋ยวหนูก็ไปเปิดแล้วก็มานอนต่อ ใครเคาะ หนูก็มอง
ค่ะ
ไม่มีใครเลย
ค่ะ
แล้วเราก็นอนไปอีก
ค่ะ
แล้วใช่ไหมเห็นลุงกบแล้วแม่นางก็ ไปเรียกแม่นางแม่นางลุงกบมา
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยแหละ
ค่ะ
ลุงกบก็บอกหวย
อ๋อ
บอกว่ายังไง เอาดี
อ๋อความฝันหนูนี่สุดยอดเลยนะคะลุงกบชอบมาบอกหวยหนูเนาะ
เอาดีดี ใช่
อืม
ตลอดเลย
ตลอดเลยทำไมลุงกบใจดีจังมาบอกแต่หวยหนูเลยเนาะ
ลุงกบบอกว่า พรุ่งนี้เราซื้อโทรศัพท์ให้
อ๋อลุงกบบอกว่าพรุ่งนี้จะซื้อโทรศัพท์ให้
แต่ว่าดูมีแล้ว
แสดง อ๋อแต่หนูมีแล้วหนูไม่เอาใช่ไหมลูกไม่เอา
ไม่ มีอันเดียวพอ
อืม ค่ะมีอันเดียวพอ
ถ้าเรามีสองอันแล้วแม่จะด่าหนู
ค่ะถ้ามีสองอันแล้วแม่จะด่าเพราะว่าแม่นางบอกว่าเดี๋ยวเล่นโทรศัพท์เยอะเกินเนาะ
ใช่
อืมลุงกบนี่ก็ชอบใจดีจังเนาะชอบมาบอกแต่หวยหนูเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่
อืมลุงกบนี่ชอบมาบอกหวยใจดีจังเลย เวลาลุงกบมาบอกแล้วพอเราได้หวยจากลุงกบแล้วเราก็ไปทำบุญให้ลุงกบเนาะลูกเนาะ
ใช่
ไปวัดไปทำบุญแล้วก็ทำสังฆทานให้ลุงกบเนาะลูกเนาะ
ใช่แล้วก็เอาตังค์ให้ลุงกบหยอดแล้วก็หยอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วมือมันมีกระปุกใช่ไหม
ค่ะเวลาเราไปทำบุญมันจะมีที่หยอดตู้ที่วัดเนาะ
ใช่แล้วก็หยอด
ไม่ใช่ยอดกระปุกออมสินนะ
เออเออหยอดตู้ที่วัดมันเป็นตู้เนาะลูกเนาะตู้บริจาค
ตู้ใหญ่ๆ
ค่ะตู้ใหญ่ๆตู้ใหญ่ๆบริจาคให้วัดเนาะ
ตู้ใหญ่ๆ
ใช่
เวลาเราถูกหวยจะ
ที่มันเป็นกระถางใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะที่มันเป็นกระถางใหญ่
เราเอา ตังค์หยอดที่มีเยอะๆอ่ะ
ๆค่ะ
ไม่เยอะๆไม่ใช่ของจริงนะของปลอม
อ๋อของปลอม
เพราะว่ามันกินไม่ได้
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเวลาลุงกบบอกหวยเราแล้วเราก็ไปทำบุญให้ลุงกบเนาะ
ใช่
ป้าก็จะพาหนูไปด้วยค่ะลุงกบใจดีเนาะ
ถ้าหนูอยู่ก่อนหนูจะไป
ค่ะ เวลาวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนอุ้ย
อด
<laughs> เวลาวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไปทำบุญให้ลุงกบเนาะ
ใช่
เพราะว่าลุงกบมาบอกหวยเรา
ถ้าหนูวันหยุดถ้าหนูอยู่โรงเรียนแล้วหนูจะไปกับป้าจู
ค่ะ
อะไร
อืมแล้วหนูก็ทีนี้เราก็มาเล่าความฝันต่อเนาะพอลุงกบมาเคาะประตูแล้วก็มาบอกหนูว่า
ใช่
จะมาบอกหวย
ถ้าลุงกบไม่บอกหวยแล้วลุงกบจะไม่มา
ค่ะ
ขนลุกเลย
โอ้ขนลุกเลย ขนลุกอีกพูดถึงเรื่องลุงกบขนลุกเลยไหนป้าดูขนที่โอ้โหขนหนูลุกเลยพูดเรื่องลุงกบทีไร
คนเหมือนไก่เลย
ขนลุกเลยอ่ะ
ก็อะไร
ค่ะทีนี้ลุงกบก็มาบอกหวยตอนไหนนะลูก
ตอนที่หนูนอนหลับ
ค่ะ
แล้วแม่นางรอหลับใช่ไหม
ค่ะ
หนูก็จับนมแม่อยู่ตลอดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหนูก็เลยเห็นลุงกบพอดี
อ๋อ เห็นลุงกบเลย
แล้วหนูหลับตาลงอ่ะ
ค่ะพอหนูหลับตาลงหนูก็เห็นลุงกบเลย
แม่ก็หลับตาลงแม่ก็เห็นลุงกบพอดี
ค่ะ แล้วลุงกบมาบอกเลขอะไรคะ
บอกเลขบอกว่าใช่ไหม
ค่ะ
เลข0
อ๋อศูนย์ศูนย์แล้วอะไรอีกไหมลูก
แล้วลุงกบใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่ามาหามาดี
อ๋อ
แล้วหนูก็เลยให้มาหาก่อน
อ๋อให้มาหา
แป๊บนึง
ค่ะ
แล้วก็ให้มาหาประตูอีก
ค่ะแล้วก็ให้มาหาป้าด้วยใช่ไหมอ๋อลุงกบก็มาหาป้าด้วยเลยเดี๋ยวป้าถูกหวยที่ลุงกบบอกเราก็จะไปทำบุญกันเนาะ
ใช่
ค่ะไปทำบุญที่วัด แล้วก็ซื้อสังฆทาน
จะไปซื้อได้ยังไงฮะได้ตัวเดียว
อ๋อเดี๋ยวก็บอกอีกเนาะลุงกบบอก พ่อบอก
พรุ่งนี้ก็ลุงกบก็บอกอีก
เออ ใช่วันใช่
วันนี้เอาไปก่อนนี้ตัวเดียว
วันนี้ วันนี้มีศูนย์แล้วมีอะไรอีกคะ
มี9ด้วย
โอ
อ๋อ 09 โอ้โห
้ 09 มันแล้วมีอะไรอีกตัวหนึ่ง
ลุงกบบอกว่าจะมาจะบอกว่าอย่าไปหาประตูหนูก็เลยพาไป
อ๋อลุงกบเออลุงกบจะมาหาป้าแล้วหนูก็พาลุงกบมา
ใช่
โอ้
แล้วก็ลุงกบก็เลยให้อีกตัวหนึ่งบอกอีกตัวหนึ่ง
ลุงกบยังไม่ตื่นอยู่ใน
อืม
อ๋อ
ห้องประตูอยู่เลย
อ๋อลุงกบยังไม่ เดี๋ยวงั้นทีนี้ก็คือลุงกบให้มา09ใช่ไหมลูก
ลุงกบจอดรถไว้ใช่ไหม
ค่ะ ลุง
แล้วลุงกบยังไม่ตื่น ก็เลยไป
ค่ะ โอเคเดี๋ยวลุงกบบอกว่า09ถ้าเกิดว่า
นั่งดี
0 09มาเราก็ไปทำบุญให้ลุงกบเนาะลุงเนาะ
ใช่
09 มา
ถ้าเราไม่ทำบุญให้ลุงกบลุงกบก็ไม่รับ
ค่ะลุงกบก็ไม่รักเราทำบุญให้ลุงกบลุงกบจะได้ไปอยู่บนสวรรค์เนาะ โอเคลุงกบบอกเลขตัวไหนนะลูก
0 กับ 9
อ๋อ0กับ9มาเนาะลูกเนาะมาสาธุ
ไหน
จ้ะสาธุขอให้มาเนาะจะได้ไปทำบุญให้ลุงกบกันเนาะลูกเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าวันอยู่หนูจะไป
ค่ะวันหยุดโรงเรียนหนูก็จะไป
ถ้าไม่อยู่หนูก็จะไปโรงเรียนเลย
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณท่านผู้ชม FC ก่อนลูกขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องมะลิน่าจะเด็กมีเซนส์เด็กฝันแม่นเนาะก็จะไปโรงเรียนแล้วแต่งชุดจะไปโรงเรียนแล้ววันนี้วันเสาร์ใส่ชุดไทย <laughs> วันนี้วันศุกร์ใส่ชุดไทยจะไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ตัวเลข ที่ลุงกบให้มาเนาะที่หนูฝันเมื่อเช้าที่บอกป้าเนาะถ้าเลขเข้ามาก็ ถ้าเลขเข้าเนาะจ้ะก็จะไปทำสังฆทานให้ลุงกบกันเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะนำไปเป็นแนวทางของ สปป.ลาว ของลาววันนี้ก่อน แล้วค่อยตามไปไทยเนาะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อ จะแคปหน้าจอกันไว้เลยสำหรับแนวทางที่น้องมะลิเด็กฝันแม่นเนาะ จะเด็กมีเซนส์ฝันแม่นเนาะ
ตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวค่ะ น้องลุงกบบอกว่า น้องบอกว่าลุงกบให้ตัวเดียว แล้วถ้าได้ก็ไปทำสังฆทานให้ลุงกบด้วย ลุงกบบอกน้อง
โอเค
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปลาวก่อน
9
เอาเหรอ แม่จะจัดวันนี้
เออ 09
10 บาท คูณ 10 บาทไปเลย
ค่ะ ลุงกบบอกใช่ไหมลูก 09 บอกใหม่ที่ลูก บอกท่านผู้ชมใหม่ลูก
เอา บอกบอกเขา
ไหน
บอกท่านผู้ชม บอก FC หน่อย
บอก FC ก่อน
ลุงกบมาหาหนูเหรอ
ใช่
บอกว่าอะไร ลุงกบบอกหวยอะไร
หวย ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์อะไรเมื่อกี้ที่ตัวเองบอกแม่
09
09 ไหนพูดดังๆ ให้ลุงกบได้ยินบนสวรรค์ลูก
09
โอเค ลุงกบได้ยินไปถึงสวรรค์แล้ว ไปโรงเรียนลูก บ๊ายบายลูก สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อน
ไป ก็เป็นแนวทางของน้องมะลินะจ๊ะ เด็กมีเซนส์ เด็กฝันแม่นเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะ นำแนวทางของน้องมะลิมื้อนี้เนาะจ๊ะ ไปเป็นแนวทางของเพื่อนบ้านของลาวก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตามไปไทยเนาะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะจ๊ะ แคปหน้าจอไว้ อย่าลืมเด้อ จะให้แคปหน้าจอไว้ มื้อนี้บ่มาลาวก็ให้ตามไปไทยในวันที่ 1 กรกฎาคมเนาะจ๊ะ 09 ตัวเลขที่น้องมะลิฝันเห็นลุงกบนะจ๊ะ เด็กมีเซนส์ เด็กฝันแม่นเนาะ น้องมะลิเด็กมีเซนส์ เด็กฝันแม่น เด็กมีเซนส์ เด็กฝันแม่น ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ ถ้าบ่มาลาวมื้อนี้ก็ขอให้ตามไปไทยเนาะ เม็ดเดียวแข็งๆ ถ้าเกิดว่ามีบุญสัมพันธ์กันเนาะจ๊ะ ก็จะได้ทำสังฆทานเนาะจ๊ะ ไปให้ลุงกบให้ของน้องมะลิเนาะ ทำสังฆทานให้ลุงกบของน้องมะลิ ช่วงที่น้องมะลิบอกว่า พูดเรื่องลุงกบมาบอกตัวเลขในความฝันเนาะ น้องมะลิขนลุกซู่เลยจ้ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทั้งลาวแล้วก็ไทยเนาะจ้ะ ก็เป็นแนวทางของน้องมะลิ เด็กมีเซนส์ เด็กฝันแม่นเนาะจ้ะ นานทีน้องมะลิจะมาเล่าความฝันให้ป้าฟังเนาะ ก็ป้าโยก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ